สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพามาเที่ยวอู่ช่างดำอีกแล้วครับนะแสงมุกดานะครับ อยู่ตรงหน้ามหานครนะฮะก็วันนี้มาเจอเคสครับเคสที่กำลังเป็นยอดนิยมเลยนะฮะนั่นก็คือตรวจควันดำแล้วไม่ผ่านครับ เรามาดูกันครับว่าช่างเขาจะทำอะไรกับอาการนี้ได้บ้างนะฮะแล้วลำดับขั้นตอนไล่จากเล็กไปใหญ่เนี่ยเป็นยังไงครับทำอะไรกันบ้างนะฮะเรามาชมกันเลยครับ เคสเป็นยังไงอะครับ เอาไปตรวจหรือไงฮะ
อ๋อ
ไปต่อทะเบียน
ไปแก้เปลี่ยนสีครับ
อ๋อไปแจ้งเปลี่ยนสี
ก็เลยต้องตรวจสภาพ แล้วมันครบ5
ใช่
ปีแล้ว
พวกก็เลยไม่ผ่านซะเลย
ไป ถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วก็ไม่ผ่าน
ใช่ครับ
ก็เลย
ก็ไล่ๆทำจากน้อยๆไปก่อน งบจะได้ไม่เยอะ
ครับ
แล้วช่างดำแกทำอะไรให้บ้างครับเนี่ย
แล้วมัน อะไรนะฮะ
ช่างดำแกทำอะไรให้บ้างครับ
เห็นว่าจะเปลี่ยนกรอง แล้วก็ล้างไอ้
อืม
ท่อระบบท่อไอเสีย
อืมใช่ครับเพราะยังไงเขาก็ขูดๆต้องไล่เช็ค
กรองดีเซลมั้ง
กรองดีเซลแล้วก็เติมหัวเชื้อน้ำมันเครื่องไอ้หัวเชื้อดีเซล
ใช่
จะได้
ให้เผาไหม้
เนียนๆเนี่ย
ครับ จะได้เผาไหม้ดีหน่อย
<laughs> ใช่
รถมันนานแล้วด้วย
ใช่ครับ
5ปี
อืม เนี่ย
เพิ่งตรวจครั้งแรกด้วยแหละครับ
อืม อย่างว่านะรถเราก็ใช้งาน
ครับวิ่งงาน
เขาก็เพิ่งมาเข้มมาปีนี้
งานหนัก
โอเคขอบคุณมากครับนะ
เดี๋ยว ครับ
ครับ วันนี้มาเคสนะครับ เคสของคุณพี่เขานะครับ โดนควันดำมานะ
91%
91% นะครับ ก็มาให้อู่ช่างดำแก้ให้ นะ
ก็ทำเบื้องต้นกันครับ เบื้องต้นก็มีแก้รั่วที่ยางฝาวาล์ว
ครับ อ่า
ล้าง ID
อืม
เปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยนกรองโซล่าล้างท่อไอเสีย
ใช่ ครับ
อุด EGR ไปเลย
เราก็ไล่จากเล็กๆไปก่อนนะ
ครับ เราจะยังไม่ส่งไปเช็คปั๊มหัวฉีดเบื้องต้น
นะ
จะลองทำดูตรงนี้ดูก่อนครับ เพราะว่า ลูกค้าโดนไป 91% หลังจากนี้ทำเสร็จปั๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าตรวจเลย
อืมแล้วไม่นั่นก็ค่อยกลับมาแก้กันว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวถ้า ก็ต้องแก้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ารถอายุก็ประมาณสัก 5-6 ปี มีบ้างครับควันดำ
ใช่ครับ มันมีอยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องปกติของดีเซล
ครับ
นะ
จะลองดูจากด้านนี้ก่อน
ใช่
ว่าหายไม่หายเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งไม่งั้นก็ต้องเติมหัวเชื้อโซล่าเพิ่มเข้าไปช่วย
อืม โอเค ต่อจากเมื่อกี้ถ้าเกิดมัน ตรวจแล้วไม่ผ่านช่างดำว่าจะไปไหนต่อดี
ก็จะทำการส่งเข้าร้านเช็คปั๊มหัวฉีด
เช็คปั๊มเนาะ
ทำการเอาถอดหัวฉีดออกมาตรวจเช็คดู
ผมว่าเช็คปั๊ม ใช่ อาจจะฉีดไม่ละเอียดเป็นฝอยพอ
ประมาณนั้นครับ ค่าของหัวฉีดอาจจะมีเพี้ยนเป็นธรรมดา
อ่า
รถอายุก็อยู่ประมาณ 5-6 ปี น่าจะอยู่ประมาณ หลักแสนโล หลายแสนโล
ใช่ครับ
ลองถ่ายที่ไมค์ดูไหมครับว่ากี่แสนโล
อ๋อรถก็ 300,000 กว่าแล้ว
300,000 ครับ
อืมครับ
2 โล ขอถ้อยเสียล้างเดี๋ยวต้องถ่ายท่อนขอถ้อยเสียล้างดูที่
ใช่ครับ
ตัดมา เพราะว่าเช็คปั๊มหัวฉีดนี่ค่าใช้จ่ายในการเช็คปั๊มหัวฉีดนี่ก็หลายพันอยู่
ใช่
หลักพันหลายพัน
มันค่อนข้างสูงนะฮะ
ครับผม
เราควรจะไล่จากน้อยไปหามากก่อนแน่นอน
ครับผม
มีใครจะเอาดิฟไหม
เอาอะไรนะเฮีย
มา อ่ะทำอะไรมาข้างครับ ใช่
ล้างท่อไอเสียครับผม
อ๋อ
คือตรวจสภาพความดันควันดำแล้วไม่ผ่าน
ใช่ ใช่นะฮะต้องล้างเกลี้ยงๆเพราะไม่งั้นพวกก็แหย่ขูดกันเรียบร้อยเลย <laughs> เนาะก็มีสองท่อนนะท่อนปลาย นะครับ โอเคครับ
ก็ทีนี้ช่างก็ถอดท่อไอเสียออกมาทำการล้างด้วยนะครับล้างเขม่าเลย
นะครับ
ไม่ได้เอาน้ำฉีดเข้าไปแล้ว
นะ
ดันออกครับถอดเลยเพื่อ
ถอดมาแล้วทะลุกทะลวงว่างั้นนะฮะใช่ไหมหรือยังไงฮะ
ไม่ เอาน้ำแรงอัดฉีดเข้าไปเลยครับก็ลองล้างท่อให้มัน
อืม
มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่ใช่
เอาเข้ามาออก
อ๋อให้เกลี้ยง
ลอง จริงๆครับเดี๋ยวลองดูแล้วก็เดี๋ยวถ้า ตรวจสอบสภาพยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาแจ้งให้ทราบอีกทีทำนี้แล้วเดี๋ยวจะดูอีกทีว่าค่าควันดำจะออกมาที่เท่าไหร่จะเอาออกมาให้ดูครับได้
โอเค โอเคเดี๋ยวแจ้งทีหลังนะครับเพราะว่าคลิปมันน่าจะรันไปก่อน
แจ้งอีกทีครับ ครับ
<laughs>
ขอข้อมูลเขาให้อีกทีหนึ่งขอข้อมูลลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้อีกทีหนึ่ง
เอาละ ครับ
ว่าจากที่ว่าทำการตรวจสอบแล้วประมาณเท่าไหร่
ครับผม
ครับผม
เอาละครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับช่างดำนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆนะกับการ แก้ปัญหาตอนนี้ที่จุกจิกคาใจชาวดีเซลหลายๆท่าน นะนั่นก็คือตรวจควันดำไม่ผ่านกันนี่นะครับ
ครับผมประมาณนั้น
นะ ถ้ายังไงก็มาแวะที่ร้านได้เลยครับนะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าใครมีปัญหานะก็แก้ตามอาการประมาณนี้ไปก่อนนะครับผมคิดว่าแนวคิดของช่างดำแกโอเคนะคือแกค่อยๆไล่จากเล็กไปใหญ่นะถ้าตูมเดียวเล่นใหญ่เลยบางทีมันไม่จบนะครับนะแต่อาจจะต้องมีเก็บหลายครั้งนิดนึง นะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันจะไม่บานปลายนะครับพูดง่ายๆนะฮะขอบคุณมากครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ